สวัสดีครับ วันนี้เราขอแนะนำ อินทิเกรตแอมป์ อีกรุ่นหนึ่งของ Marantz นะครับ รุ่น พี เอ็ม หก Esotec Series นะครับ เป็นรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นที่ดีที่สุดของ Marantz อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เป็น Pure Class A สามสิบ วัตต์ต่อข้างนะครับ เพียงใช้กดปุ่มเดียวนะครับ Class A แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ต่อข้าง Class เอ บี นะครับ ให้กำลังมหาศาลเลยนะครับ แล้วใช้ตัว capacitor นี้ตัวใหญ่เลย ความจุของตัว capacitor นี่ แล้วก็ใช้หม้อแปลงขนาดใหญ่ทำให้น้ำหนักของเครื่องนี้อยู่ที่ประมาณ สิบห้าจุดห้า กิโลนะครับ หนักมาก ครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาลองฟังเสียงกันดูครับ
I, I need to see. I, I need to work this out. I, I need to hear ya. Oh, you know you make me wanna scream and shout. Can you feel it coming on? Can you feel it? Can you feel it coming on? I won't let go, can't say no, go, go. Espresso.
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารเมื่อเห็นสาวจันทร์นั่งซึมมีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมหลังตาสาวจันทร์เชยชมหมดสิ้นของสาวแล้วเขาก็ไปลอยลมสาวจันทร์คำควรสบตรงเขาเบื่อเขาชมนี้ไปไม่ลานั้นเข้าป่าที่นั่นนะไว้นอนสาวจัน เจ้าต้องตรวจสอบให้เขาลองจนมาเบิดทุกท่า ทุกท่าทุกท่าทุกท่ากินแล้วมันเสียมีไอ้คนบางทีค่อยเตือนค่อยห้ามสาวจันคนงามเจ้าเขียดเทเขากินแล้วหนีกันผมพอ พอไอ้พอพอพอถูกเขา หลอกจังมันสมหัวกูละรมสมใจไอ้ หัวอกเจ้าเพสมใจฉันหัวอกเจ้าเพสมใจอ้ายสมใจอ้าย
ถ้าวันนี้ยังมีเขา อยู่ เราคงยืนสู้ ดูโลกอย่างทรนง ปัญหาใดๆไม่เคยพะวังพะวง เรื่องราวใหญ่ก็เล็กลงสองคนช่วยกันคลี่คลาย แต่วันนี้ไม่มีเขา อยู่ ทิ้งเราทนสู้ ดูโลกอยู่เพียงเดียวดาย เหมือนคนเดินหลงทางกลางทะเลทรายซอกซอนหอบสังขารไปทิศทางใดๆจุดหมายไม่มี
เก้าล้านความระกำช้ำชอกใจที่เธอทำไว้นั้นฉันเค้นมันกลั่นออกเป็นน้ำตาล้นหลัง ให้ผิดหวังที่มันข้างในอก เป็นคราวแรกที่ฉันแพ้ ใจเป็นแผลโดนรังแกช้ำพก ดังมีมือจากนรก ควักอกควักใจของฉัน ที่รักใหญ่เธอถึงใจร้ายทำลายได้อย่างนั้น ฉันพักดีแต่นี่เธอกลับทำฉัน รู้ไหมนั่น